ยุงฟราวยอร์กหลังคายุโรป สวิตเซอร์แลนด์
เย
เย้
กลับมาอยู่กับ้เราสองคนนะคะของช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ
ใช่ครับ
สนับสนุนโดยนะคะยุงฟาวยอร์กหลังคายุโรปสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
อ่า
ช่วงนี้คะเป็นช่วงที่เราเนี่ยจะนำเรื่องที่มันแบบดีอ่ะนะมาบอกเล่าสู่กันฟังนี่มันต้องมีท่าใช่ไหมเป็นเรื่องที่มันดีอ่ะนะคะ
อ่ะ เดียหมวกหลุดเลยทีเดียว
หมวกหลุดเลย คือมันดีดีดีจนหมวกหลุดเลย
ครับ
มาเล่าสู่กันฟังนะคะฉะนั้นแล้วเนี่ย เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าขอบอกว่าอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นใส่ยากมากตั้งแต่ต้นรายการว่าวันนี้เนี่ยวันที่4
ครับ
มิถุนายนออการรู้ไหมว่าเป็นวันอะไร
อืม เป็นวันอะไรครับ
เป็นวันกอดแมวสากลค่ะ
จริงเหรอฮะ
จริง Hug Your Cat Day
เป็นวันกอดแมวสากลมีวันนี้ด้วย
ใช่มีวันนี้ด้วยไปเปิดดูใน
โอ้ผมเพิ่งเคยได้ยินวันนี้นะ
Google เลยก็ได้
โอ้โห
Facebook พี่โบนัสเนี่ยโอ้โหมีแต่เพจที่แบบว่า
คือจะเป็นวันที่ทุกคนมากอดแมวอะฮะ
ใช่ใครรักแมวกอดแมวไม่ว่าจะเป็นเพจทูนหัวของบ่าวเพจอะไรเงี้ยเขาก็จะพูดถึงว่าวันนี้เป็นวัน
อืม อ๋อ อืมอืม
Hug Your Cat Day นะฉะนั้นแล้วนะคะ
โอ้ วันกอดแมวผมเพิ่งรู้จริงๆเนี่ย
จริงๆไม่ได้โกหกไปดูมาแล้วไป
เฮ้ย โอ้โห
search ได้เลยนะใน Google เขียนว่าวันกอดแมวสากล
อืม
มันจะขึ้นเลยวันนี้นั่นเองค่ะฉะนั้นแล้วนะคะเราเลยมีเรื่องดีๆเกี่ยวกับแมวมาฝากเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคะออกัส
ครับอืม ใช่ เกี่ยวกับแมวอายุยืนครับพี่โบนัสใช่
จริงเหรอมันอายุนั่งไม่ได้อายุนอนไม่ได้เหรอ
ใช่มันต้องยืนอย่างเดียวนะครับ
นะคะคือแมวตัวนี้เนี่ยชื่อว่าอะไรคะ
<laughs> ใช่ครับ ชื่อว่าแมวลักกี้ครับโอ้โหชื่อโชคดีมากๆครับ
โอ้ยโชคดี ด้วยนั่นเองนะคะคือเขาบอกว่าเนี่ยเป็นแมวอายุยืนมากที่สุดในโลกนะ
โอ้นี่ไงหน้าตาของเจ้าลักกี้
หน้าตาไม่ค่อยจะมีความสุข
แก่มากเลย
ท่าทางจะหงำเหงือกมากๆดูนะดูแก่จริงๆนะคะอะไรที่ผ่านโลกมานานนะก็จะเป็นอย่างนี้แหละคือก่อนหน้านี้นะคะกินเนสบุ๊กเนี่ยเคยบันทึกไว้นะคะถึงเจ้าป๊อปปี้
<laughs> คือแบบอยู่มาเยอะแล้ว <laughs> หน้าเหมือนแบบซึมเศร้ามากเลยนะ ครับ อืม
ที่เขาเนี่ยอายุ24 ปี
ใช่
นะคะเมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วนี่เอง
ครับไม่ถึง2 สัปดาห์ด้วยซ้ำ
ปรากฏค่ะ ไม่ถึง2 สัปดาห์ได้หรอแล้วเกิดอะไรขึ้นคะออกัส
ใช่ ปรากฏว่าเจ้าลักกี้ครับมาแทนที่เองเพราะว่ามีอายุยืนมากสุดคือมีอายุ26
ค่ะ อ้าว
ปีแต่เจ้าป๊อปปี้เนี่ยมีแค่24
26 ปี
ปี
อ๋อก็เลยแพ้อย่างนี้นั่นเองนะคะ
ก็เลยแซงไปได้สบายๆเลย
ถูกต้องค่ะซึ่งเจ้าของของเจ้าลักกี้นะคะชื่อว่าคุณยายเป็นคุณยายที่อยู่ชาวอังกฤษเนี่ยอายุ76 ปี
ใช่ครับ โอ้
เขาก็บอกว่าฉันเนี่ยนะเลี้ยงเจ้าลักกี้มาตั้งแต่ 2530
เสียงเหมือนคนแก่ดีนะ
อ้าวก็ฉะนี่คือเอาเสียงไฟล์เสียงที่สัมภาษณ์คุณยายชาวอังกฤษมา
<laughs> อืม
76ก็ต้องเสียงนี้แหละ
อื
นะบอกว่าตั้งแต่2530มือสั่นอย่างนี้เลยนะคุณยายเนี่ย30 โอ้ตอนนั้นเนี่ยนะมันยังเป็นลูกแมวอยู่เลยซึ่งถ้าเผื่อนับตามอายุอะไรอย่างเงี้ยนะคะเจ้าลักกี้เนี่ยก็จะอายุประมาณ26ย่าง27 นั่นเองนะคะซึ่งถ้าเผื่อเปรียบเทียบเป็นคนเนี่ยจะอายุเท่าไหร่ออกัสรู้ไหม
ม โอ้ <laughs> อืม 125 ปี
125 ปีเพราะว่าอายุของแมวนะคะถ้าเผื่อจะมาเปรียบเทียบเป็นอายุของคนเนี่ยต้องคูณด้วยประมาณ5 26 ถูกต้องแล้วคือเรียกได้ว่า
โอ้ my god ครับ โห125 ปีนี่เยอะมากเลย ดูหน้าตานี่คือแก่มากแล้ว
ผ่านโลกมาเยอะมาก
ผ่านโลกมาเยอะมากครับโอ้โห
นั่นเองนะคะเขาบอกว่าแมวเนี่ยเป็นสัตว์ที่แบบว่าอายุยืน
อืม
แมวมี9ชีวิตเพราะว่ามันแบบคล่องแคล่วปราดเปรียวนั่นเองนะคะแต่ว่า
ใช่ครับ
9 ชีวิตจนอายุเท่านี้เนี่ย
แต่ส่วนมากเนี่ยแมวปกติธรรมดาครับจะมีอายุอยู่ที่15ปีเท่านั้นพี่โบนัสแต่เนี่ยโอ้โห26ปี
ค่ะ โอ้15 แสดงว่า
เลยมาโอ้โห11ปี <laughs> ครับ
ใช่แล้วนะคะจริงๆแล้วเนี่ยแมวก็คืออยู่กับการเลี้ยงดูนั่นแหละว่าเจ้าของเนี่ยเลี้ยงดูดีไหมอาหารการกิน
ใช่ นี่ท่าทางจะดูแลดีมากๆเลย
ใช่แล้วเลยอายุได้ขนาดนี้
สมชื่อด้วยชื่อลักกี้ <laughs> อายุยืนเลยทีเดียวโชคดีเลย
ค่ะ โชคดีนั่นเอง ค่ะฉะนั้นแล้วนะคะเราก็ตอนนี้ก็ยังแบบว่ายังไม่ได้เป็นที่แน่นอนนะเขากำลังตรวจสอบกันอยู่ว่าเฮ้ย
ครับ ครับ Guinness World Record
อายุเท่านี้จริงๆหรือเปล่านั่นเองค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องดีๆที่มาเล่าสู่กันฟัง
โอ้โห แมวอายุยืนอยากอายุยืนอย่างนี้บ้างจัง
อยากเหรอออกัส
125 ปีเนี่ย
บางทีเนี่ยถ้าเผื่อเราอายุยืนมากๆเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้สึกดีก็ได้นะเราอาจจะ
อาจจะเบื่อทำอะไรลำบากทรมาน
เบื่อโลก ใช่แล้วนะคะก็ต้องดูที่เราเนี่ยบางทีน่ะไม่ได้อยู่ว่าเราอยู่นานขนาดไหนแต่อยู่ที่เราเนี่ยมีความสุขหรือเปล่า
ครับ อืม
ถ้าเกิดเราเนี่ยเป็นคนอายุมากที่มีความสุขสุขภาพแข็งแรงได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักเนี่ยมันก็ดีนะ
ครับ คุ้มอยู่นะที่เราอายุยืนนะครับ
ใช่แล้วแต่ถ้าเผื่อเราอายุยืนแบบโอ้ยอายุ
ไม่มีอะไรทำอ่ะนั่งอยู่บนรถเข็น
เจ็บอ่อนๆแอดๆอันนี้นี่
ดูทีวี
inner ตัวเองหรือเปล่าทำไมแบบเสียงมาแบบอะไรอย่างนี้คือทางที่ดีเนี่ยทำวันนี้ให้มีความสุขดีกว่านั่นเองค่ะวันนี้ไม่ทราบว่ามีสายรับสายหรือเปล่าคะ
ครับ ไม่มีครับไม่มีพี่โบนัสไม่มีครับ
ไม่มีนั่นเองนะคะไม่เป็นไรนะคะเรื่องดีๆเนี่ยมีทุกวันนะยังไงถ้าอยากจะแบ่งปันกันก็เดี๋ยวรอติดตามในรายการแล้วกันนั่นเองค่ะ
ครับ ใช่
และก่อนจากกันวันนี้นะคะเรามีแบบว่าเป็นเหมือนคำคมคำดีๆใช่ไหม
ใช่บาทเลย
บาทเลยมาฝาก
ครับ
<laughs> เราอ่ะ
มาฝากนะ
นั่นก็คืออะไรคะออกัส
ครับ เวลาของคนเราครับมีเท่ากันครับอยู่ที่ว่าเราจะไขว่คว้านั่นเองโอ้โห
คือทุกคนเนี่ยมี 24 ชั่วโมงเท่ากัน
ใช่ครับ
บางคนเนี่ยใช้เวลา 24 ชั่วโมงนี่นะกลายเป็นด็อกเตอร์กลายเป็นมหาเศรษฐี
อืม อืม
แต่บางคนเนี่ยใช้ 24 ชั่วโมงนี้กลายไปเป็นยาจกกลายไปเป็นอะไรอย่างนี้
อืมอืมครับ
คือมันอยู่กับเราเนี่ยจะสามารถใช้เวลาได้ขนาดไหนใส่คว้าสิ่งดีๆเข้าสู่ตัวเราได้ขนาดไหนนั่นเองค่ะอ่ะออกัสเห็นออกัสบอกว่าออกัสเนี่ยเป็นเด็กที่อยู่ในวัยเรียนต้องทำยังไงคะออกัส
อืม ครับอืม ใช่ เห็นคนอื่นครับเห็น
ค่ะ
คนผู้ใหญ่ครับเขาบอกกันว่าห้ามมีแฟนตอนเรียนใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่า
ครับผมก็บอกไปเลยว่าไม่เป็นไรครับมีแฟนตอนพักเที่ยงก็ได้
อะ ฮะ คือจะบอกว่าตอนเรียนน่ะเราไม่มี
<laughs> เออเราไม่ต้องมีไง
พักเที่ยงปุ๊บ
พักเที่ยงตอนเลิกเรียนก็เป็นได้ก็มีได้ครับ
ก็ดีเนาะ ไม่ใช่คือเขาจะบอกต้องการเนี่ยเพื่อจะให้สื่อว่าบางทีเนี่ยตอนเรียนน่ะเราก็ยังเด็กอยู่ยังก็ต้องมีเรื่องการเรียนอะไรอย่างนี้
อ๋อ โอ้ผมก็คิดอย่างนี้ตั้งนานเนี่ย
แหม่ลายนะเนี่ยเราโอเคนะยังไงก็อยู่ที่เราเนี่ยจะสามารถบริหารแบบว่าจัดการตัวเองได้ดีขนาดไหน
ใช่ครับ บริหารเวลา ครับ
นั่นเองยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นการเรียนความรักการงานการเงินนะคะก็ขอให้โชคดีมีความสุขนั่นเองค่ะ
สาธุ <laughs> ครับ
นะคะและสำหรับวันนี้นะคะรายการ Thinkzone Show ของเราเนี่ยก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ
หมดเวลาแล้วนะครับผม
มาเจอกันได้ค่ะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาบ่าย 3 โมงนะคะครึ่งถึง 4 โมงครึ่งทางช่องนี้เลยช่องอะไรรู้ไหม
ใช่ครับ ช่อง
Now ช่อง
26
26 นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนต้องลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ